เดี๋ยวไปเบิ้งชุดนี้ครับผมพี่น้องครับเห็นต่อกันอยู่ ครับ <laughs> นี่ครับ
แม่นกันอีกสักกิโลด้วยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมเป็นยังไงเนาะครับต่อกันอยู่บ่
ตัวกันอยู่นะว่ามันบ่ได้กันดอก
กำลังคุยกันเนาะ
ครับแม่นคุยกันอยู่
ครับ
มันบ่ได้ราคากัน
ครับผมมาเบิ้งของห้อยปีนะพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้ก็แดงจนเหลี่ยมครับผมพี่น้อง
แดงจนเหลี่ยม
ครับ
แดงจนซ้ำ
จนช้ำครับเหลี่ยมยบๆคอแข้งขาเบิ้งเอาพี่น้องครับผมโอ้ครับเนื้อหนังยุ่ยๆเลยครับเอาจังไดล่ะครับนี่ตัวนี้เว้าสู่ฟังนะครับห้อยปี
ตัวนี้ขายแล้วดิ
ขายแล้วบ่
ครับตัวนี้ขายแล้ว
โอ้ขายไปแล้วพะนะพี่น้องครับ
ครับขายแตะเต้าตัวนี้
ขายแต่เศร้าแล้ว
ครับ
ครับขายไปหลายบันได
36,500
36,500พี่น้องครับเอานี่ครับพอพันใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายไปแล้วครับตัวนี้ใส่บ่ม450อยู่บ่ครับ
ใช่145
45 บวกไปฮะ
ที่ สี่ 43 44เนี่ยครับ
ประมาณนี้เนาะ
สูสีได้ที่ผ่านี่ครับ
ครับผมเอานี่ครับ บัดที่นี่คู่นี้เด้อครับบัดนี้
ยังคู่นี้ครับ
คู่นี่
ต่อกันเดี๋ยวหันบนลุยกัน บ้านใดกันเป็นงัวสาว
ครับเป็นงัวสาว
งัวสาวคู่
ลุยกันอยู่หลายบันไดแล้วให้พี่
เพิ่นให้รอดแปด
เป็นให้
เพื่อนจังน้อยๆแม่นเพิ่นยกครัวรอด
โอ้ยกคู่บ่เพิ่นที่ยกคู่ ครับเอาเบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวบัดที่นี่ครับเอาตัวฟังนี่นี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกเทพ31
ลูก KF31
ครับ
ครับ
16 17 เดือน
16-17 เดือนเป็น ลูกสาว KF31 เด้อพี่น้องเด้ออายุ16-17 เดือนส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ฮะ
สูงเท่าไหร่
ผม145บวกครับ
145บวกบวกพี่น้องครับอ่ะเบิ้งต้นโตเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังครับเบิ้งขอเบิ้งแข้งเบิ้งขานี่ครับ อ่ะนี่ครับยูยูยุ่ยยุ่ยย่นครับ นี่ครับบั้นท้ายพี่น้องครับโอ้
ใช่ใหญ่ๆหนาๆ
ครับ ครับกกหางใหญ่ๆเครื่องดำนี่แหละพี่น้องครับ ต้นโตดีเด้อครับเด้ออันนี้ก็ได้ครับ มาเบิ้งฟังนี่ครับนี่เรื่องของเม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ สาวสวยๆเลยครับผมตัวนี้ว่าไว้หลายปันไหนครับ
45,000ครับ
45,000 บาทเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งแต่ละโตนะครับเนาะครับบัตรที่นี่ตัวนี้ได้ครับบัตรนี้
ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลต15 เดือน
ลูกสาวช็อกโกแลตครับผมอายุ15 เดือนครับ UNC 17/1เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ นี่ครับ อายุ15 เดือนว่าสั้นครับตัวนี้ก็แดงดีแดงเข้มฉ่ำๆเลยนี่ครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นนะครับเนาะเบิ้งแข้งขาครับ เบิ้งเนื้อหนังเบิ้งน้ำไตครับ แผ่นหลังเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ครับผมเอา ครับ ถีบเล็บเบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับ นี่อันนี้สีแดงดีสีเข้มครับผมพี่น้องครับก็ต้นโตดีคือกันครับ นี่ครับ เอา <laughs> ครับผมต้นนี้ห้อยปี้ว่าไว้หลายบันได
43,000ครับ
43,000 บาทเนาะครับผมอันนี้43,000นะพี่น้องครับ ใส่กับประมาณ100เท่าไหร่140 15กันบ่
145สูงสำคัญเลยครับ
ครับ สูสีกันล่ะพี่น้องครับใส่140 145
ยกครัว80,000ส่งใหม่เลย
80,000ยก
บ่ได้ต่อกันนะ
นี่ครับเอาไปส่งให้ได้เลยพี่น้องครับ80,000 บาทยกคู่เพื่อนนะพี่น้องราคายกคู่ครับคู่นี้
ยกครัว
นี่ครับ นี่ครับผม นี่ผู้ใดหาพี่น้องครับ งัวงามยกคู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับ งามคู่เลย มีแต่โตดีๆ หนาๆ ใหญ่ๆ อุ่นๆ ครับ เอกสารเพิ่นมีให้ครบทุกโตแหละพี่น้องครับ เอา นี่ครับผม อ่ะ ฮ้อยปี้ฝากเบอร์ให้นะครับ
061
061
661
661
2875 ครับ
2875 ครับ เอา ฮ้อยปี้สุวรรณเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ครับ
มาติดต่อได้ตลอดเลยครับ
มันๆ ครับ มันๆ ครับ ครับผม ครับ นี่ครับผม กับบรรยากาศในตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ